เปิดภาพ ‘ปราง กัญญ์ณรัณ’ สวมชุดนอนสายเดี่ยวเซ็กซี่เบาๆแต่ฮอตมาก นางเอกสาวสวย ‘ปราง กัญญ์ณรัณ’ อวดความสวยไม่พักแม้สวมเพียงชุดนอนสายเดี่ยวสบายๆ แต่คะแนนความสวยฮอตกลับพุ่งทะลุเพดาน ทำชาวเน็ตใจสั่นแห่คอมเมนต์ชื่นชมกันให้วุ่น นักแสดงสาวมากความสามารถ ‘ปราง กัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกล หรือ เลดี้ปราง นางเอกสาวสุดฮอตที่นับตั้งแต่สละโสด ความสวยของเธอก็มีแต่จะเพิ่มขึ้นขึ้นในทุกวัน จนหลายคนใจละลายแล้วละลายอีกที่ถึงแม้จะเป็นยามเช้าที่เพิ่งตื่นนอน ‘ปราง กัญญ์ณรัณ’ ก็ยังคงสวยเป๊ะอย่างเป็นธรรมชาติ ล่าสุด วันที่ 26 กันยายน 2566 นางเอกสาวขวัญใจแฟนละครทั่วไทย ‘ปราง กัญญ์ณรัณ’ โพสต์ภาพแจกความสดใสยามเช้าในทริปท่องเที่ยวพักผ่อนสุดชิล ท่ามกลางบรรยากาศอันงดงามณ ริมทะเลแห่งหนึ่งในประเทศเวียดนาม ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ladiiprang แต่สิ่งที่ทำเอาแฟนๆ หลายคนสนใจไม่ใช่ความงามของผืนทะเล แต่เป็นความสวยเซ็กซี่ของนางเอกสาวเลดี้ปราง ที่สวยโดดเด่นยิ่งกว่าท้องทะเลเสียอีก ด้วยความพริ้วสวยของชุดนอนสายเดี่ยวที่ซ่อนความเปรี้ยว ประกอบกับความสวยเป๊ะของสาวปราง โพสต์ดังกล่าวจึงมีผู้เข้ามากเดกันกว่า 100,000 ครั้งเพียงในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น อีกทั้งข้อความแสดงความคิดเห็นชื่นชมจากแฟนๆก็ถล่มทลายไม่ต่างกันอาทิ ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสวยของจริง เลดี้ยังคงคอนเซปต์ หน้าสดไม่ตกใจ เหมือนเดิม แฟนคลับยิ้มรับอรุณไปด้วยเลย หน้าสดดอผิวใสสวยตรงปกของจริงคราสวยอะไรขนาดนี้คะ สวยโสดหน้าสดสวยมากๆ สวัสดีค่ะ คนสวยๆแต่เช้าเลย บอกเลยว่าครบจบในคนเดียวจริงๆกับนักแสดงสาวมากความสามารถ ‘ปราง กัญญ์ณรัณ’